EP 441 สวนกระแสบวกล้างตะกอนอนุสัยเก่ากันเถอะ จากข้อความนี้ให้ขอบคุณจากใจจริง เอ่ยปาก หรือนึกในใจเป็นร้อยครั้ง ให้กับทุกอารมณ์ เชิงลบที่แทรกเข้ามา พลังลบเก่าจะถูกล้างไปตลอดกาลและไม่กลับมาวนเวียนต่อคิวได้อีกเลย ขอบคุณเธอมากนะ เธอได้ออกมาแล้ว ขณะโกรธไม่พอใจกลัว คนจะทำร้ายกลัวไม่มีจะกิน สารพัดกลัว หงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ เมื่อสิ่งลบเกิดขึ้นมาเราควรทำอย่างไรดี ก็อนุญาตให้เขารู้สึกขุ่นๆลบๆนั้นออกมาเลย โกรธเลย แต่โกรธนี้ไม่ใช่ต้องไปกระแทกใส่ใครนะ หรือจะเขียนระบายด่าใส่กระจกก็ได้เลย เราจะเห็นนางยักษ์ตนนั้นเองปลอเทคนิคนี้ผมใช้ได้ผลเลย นำมาบอกเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ใครๆชอบทางยากทางง่ายลัดสั้นตรง จริตใครชอบทางไหนเอาเลยครับ ดัง แมวไม่ว่าสีอะไรขอให้จับหนูได้ก็พอ แนวทางธรรมจะสายอะไร ก็ช่างขอให้มันพ้นทุกข์แจ้งสุขได้เป็นพอละครับ แล้วขณะโกรธไม่พอใจอยู่นั้น ให้สวนกระแสบวก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณ สวนใส่เข้าไปในจิตเลย สวนใส่เข้าไปข้างในจิตเลย ข้างในก็จะตีกันอย่างสนุกสนาน จะให้ฉันรักหรือเกลียดหรือหงุดหงิดดีเนี่ย เพียงตัดคิดสู่รู้สึกโกรธโลภหลงกลัวเป็นพอ เมื่อไม่คิดปรุงจึงไม่มีกรรมใหม่ให้วิ่งไปต่อคิวอีกเลย เพราะนี่เป็นโอกาสที่ดีงามไม่ใช่หรอ ที่จะทำให้เราได้เกิดอารมณ์ต่างๆนี้ขึ้นมาอีกครั้งและอีกครั้ง อารมณ์ที่เกิดขึ้นมานี้ มันไม่มีความบังเอิญได้จริงๆหรอก เพราะเราเคยมีอารมณ์แบบนั้นมาก่อน เขาก็วิ่งวนไปต่อคิววนเวียนกลับมาประทุตัวอีกเท่านั้นเอง ช่วงนี้จิตเหนือสำนึกบวกร่วมมือกับจิตใต้สำนึกกำลังเพียรพยายามอย่างหนัก เพื่อสร้างเรื่องราวยืมปากคนนั้นสร้างเรื่องราวคนนี้ออกมาให้เป็นบทละครรายวัน เพื่อให้เราได้ใช้จังหวะนี้ดีท็อกล้างกรรมเก่าจากจิตสำนึกในอดีต ดังนั้นต้องมองให้แจ้งทะลุถึงคุณค่า แห่งการเกิดอารมณ์เชิงลบรายวันให้ได้ว่า นี่มันคือของขวัญชิ้นโต ไม่ใช่ว่าเราต้องตกเป็นเหยื่อของกรรมเก่าเหมือนในความเชื่อเก่าๆที่ผ่านมาอีกต่อไป การที่เราลงมาเกิดกาย เพราะเราต้องการเรียนรู้อารมณ์ลบๆนี่เอง ด้วยเพราะจิตที่เราเคยอยู่นิพพานเดิมๆมันไม่มีอารมณ์ มันนิ่ง ว่าง ว่างแต่ทรงพลัง แต่ว่างเนี่ยขาดประสบการณ์ จิตไม่เคยรู้จักอารมณ์เช่นนี้มาก่อน จึงอยากลงมาลิ้มลอง เอ๊ะ อิจฉาขี้น้อยใจ หึงหวง เครียดแค้น ฆ่าตัวได้เนี่ย มันเป็นอารมณ์ยังไงนะ อารมณ์แนวนี้ที่หลายดวงจิตที่เขาเคยผ่านมายาโลกมาแล้ว พวกเขาพูดกันว่ามันเป็นอย่างไรกันนะ ฉันนึกภาพไม่ออกจริงๆ และฉันก็คุยกับพวกเขาไม่รู้เรื่องเลย อยากเข้าใจมันเองบ้าง ฉันจึงขันอาสาเรียนรู้เอง และมันน่าตื่นเต้น จิตจึงอยากลิ้มลองดูสักตั้ง แป้งน้ำสมใจนึกก็รู้ซึ้งกันไปอย่างแสนสาหัสกันเลยทีเดียว เทียนน้อยเอ้ย บัดนี้หมดเวลาแล้ว ถึงเวลาที่เทียนน้อยต้องกลับบ้าน ไปหลอมรวมกับแสงสุริยากันเสียที รีบๆเรียน รีบๆรู้ รีบๆสอบ และล้างลบกรรมเก่าออกกันเถอะ และนี่มันไม่ใช่เรื่องน่ายินดีได้หรอกหรือ เพราะเราต้องรีบล้างอารมณ์เก่าๆออกให้หมด เพื่อจะเข้าสู่โลกพระศรีอานอย่างเต็มตัว มันเหลือเวลาแค่ 2-3 ปีเองนะ ที่เราได้ฝึกล้างอารมณ์ ลบเก่า ใครจะวางคลายออกทั้งบุญบาป ตบะบารมีฤทธิ์ที่มุ่งหวังทำเอาสู่การละวางคลายออกแบบให้ ทำให้ ซึ่งจะได้ฤทธิ์ธรรมชาติที่ไม่เคยเสื่อมอีกด้วย หรือล้างทุกอารมณ์เชิงลบได้ โลก 5D แห่งพระศรีก็จะปูพรมแดงรอไว้ให้เธอเลยล่ะ ดังนั้นหลายคนช่วงนี้อาจแปลกใจ ทำไมเรื่องไม่เป็นเรื่องก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้เกินจริงจังนะ รู้แล้วนะ ก็เขามีเบื้องหลัง เพื่อให้เราได้ล้างของเก่าอยู่นี่ไง แค่คำสั่นสะเทือนจากภายในว่า ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆทำเพียงแค่นี้แล้ว เราจะรู้สึกแปลกใจว่า ความหงุดหงิดเกลียดกลัวไม่ชอบมันหายไปแบบงงๆ ทำไมแต่ก่อนเราจะเอาความกลัวหงุดหงิดลบๆออกไปได้มันช่างยากจังนะ แค่คำว่าขอบคุณ thank you thank God กันเซี่ยเทียนเอินซือเต๋อ การรู้คุณกตัญญูจะลบล้างได้ง่าย ลองดูเองได้เลยครับ ถาม ที่คุณนพเพิ่งโพสต์เมื่อวานหมายถึงให้ขอบคุณอารมณ์โกรธ กลัวผิดหวังไปเลยเหรอคะ ตอบ ใช่เลยครับ คือการที่เราจะสอบให้ผ่านทุกบทละครโลกจิตทวีนี้ ได้คือให้รู้สึกยิ้มรับสุขบวกกับทุกเหตุการณ์ให้ได้เลยนั่นแหละ ทั้งไฟไหม้บ้าน ญาติเสีย อุบัติเหตุ โรคภัยไข้เจ็บ โดนคนคดโกงเอาเปรียบ ผิดหวังหรือแม้แต่ความตายจะมาเยือนก็พร้อมยินดียิ้มรับอย่างอิสระ คือต้องมองให้ทะลุค้นหาความดีงาม คุณค่าที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวต่างๆนี้ได้ จนจิตวิญญาณเราพอใจผ่านข้อสอบได้เกรด A บวกบวกก็ไม่อยาก วนกลับลงมาเกิดบนโลกเพื่อที่จะเล่นบทไหนซ้ำๆอีกเลย และอย่าเผลอไปพูดว่า ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ให้มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อน เพราะนั่นแหละสัญญาตัวดีเลยล่ะ เธอจะได้รับสิทธิ์ลงมาแก้ไขใน บทละครตัวปลอมนี้อีกร่ำไป นั่นก็พอใจยินดีกับทุกเหตุการณ์เล็กใหญ่ บวกลบไปได้เลย ฉันพอใจ สุขใจทุกบทแล้ว ฉันจึงไม่ตกหลุมพรางของการลงมาเกิด เพื่อเล่นบทซ้ำ เพื่อแก้ไขใดๆ อีกเลย และเมื่อเราเป็นคนโลกสวยได้จริง เราจึงไม่อาจสร้างพลังงานลบใดๆให้กับมายาโลกนี้ได้อีกแล้ว นั่นแสดงว่าเราได้เป็นพนักงานที่คอยแต่อู้งาน เพราะไม่ยอมปั่นคลื่นลบให้กับโลกนี้อีกเลย และเราก็จะถูกไล่ออกจากโลก คือจะเป็นผู้ที่พ้นโลก เป็นผู้อยู่เหนือโลก ก็เพราะโลกนี้ต้องการคนมาปั่นคลื่น ทั้งบวกลบนั่นเอง กลไกการล้างแบบหมดจด คือทุกพลังอารมณ์ที่เราเคยมีมาทั้งหมด ผลแห่งกรรมจะวิ่งไปต่อคิว วนกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าเราจะทำให้เขาเป็นกลาง หรือล้างอนุสัยตะกอนนั้นให้หมดในทุกชาติ ได้นะชาติจิตปัจจุบันได้เลยครับ พลังงานมีเพียง3 ชอบไม่ชอบเฉยๆ บวกลบกลางๆ จิตหดขยายนิ่งๆ สว่างมืดสลัวสลัว ใช้จิตแบบหดๆ เข้าไปล้างกรรมเก่า คือการฝึกตบะกดข่ม อย่าเผลอไปมีอารมณ์ อย่าโกรธโลภหลงกลัวนะ มันจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น ไหนเธอบอกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมไง ทำไมกิริยาไม่น่าดูอย่างนี้ล่ะ ในแนวทางนี้ทำยากสุด เพราะต้องใช้ความขืนใจ กดข่ม อึดอัด มาเป็นแรงบารมี เพื่อใช้ในการเปลี่ยนชะตาชีวิต ให้ได้ย่นย่อภพชาตินั่นเอง ใช้จิตแบบกลางๆ นิ่งๆ เข้าไปล้างกรรมเก่าคือ เมื่อทุกอารมณ์ลบเกิดขึ้นมา เพียงดูไตรลักษณ์ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เพียงดูเฉยๆ แล้ววางลง แน่นอนมันจะนิ่งๆ ทื่อๆ และตกตะกอนบ้าง สลายไปเองบ้าง คล้ายไม่โกรธไม่เกลียด แต่ขอไม่เข้าใกล้พลังงานลบๆนั้น คือการกระแทกบาดหมางใจ กันมันจะไม่อาจเกิดได้ เพราะเราเลี่ยงไม่ให้มันเกิด ไม่จดจ่อไม่ให้ค่าไม่ยี่หร่าไม่ลงไปเล่น บทรู้ทันว่ามันเป็นมายาจริงๆ คล้ายปรุงให้มันๆ ปรุงให้มันว่าง ปรุงว่ามันไม่มีอะไรไปก่อน ปรุงจนเชื่อลงจิตสำนึกว่า ฉันได้ลืมและตัดขาดกับอารมณ์เชิงลบนั้นไปแล้ว ใช้จิตบวกสุขสวนกระแสล้างพลังงานลบเก่า จบภพจบชาติ ณ จิตปัจจุบันไปเลย ถ้า advance ยกระดับจิตยิ่งกว่านั้นคือ รักคนที่เกลียดไปเลย ไม่ต้องหลบเลี่ยงเผชิญหน้าสลายกรรม ไม่ต้องให้มีเศษตะกอนให้ค้างคาในจิตอีกเลย มันทำยากมากนะ ใครทำได้ก็คือยอดคนเลยล่ะ มารไม่มีบารมีก็ไม่เกิด ก็คือทำในสิ่งที่คนธรรมดาทำไม่ได้อย่างนี้นี่แหละครับ เขาเรียกว่ายอดคน คนเหนือคน นั่นคือขั้นตอนที่ผมกล่าวมาข้างต้นครับ ถ้ายังรักในอารมณ์เชิงลบไม่ได้ก็โกรธไปเลย รักไปเลย ขอบคุณไปเลยก็ได้นะ สีสันดี ผสมปนเปเข้าไปเลย แสงแห่งรักเขาจะจัดการให้สมดุลของเขาเองครับ แล้วเราจะโกรธไป ขอบคุณไปได้ไหม ขอบคุณจากจิตภายในด้วยนะ หงุดหงิดไปแต่ก็ขอบคุณไป ยิ้มทั้งน้ำตาไป เพราะนั่นเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ จักระที่ 6 ตาที่ 3 เป็นมหาบารมีแห่งโพธิสัตว์ จึงสามารถล้างตะกอนหลายพันหมื่นชาติให้สิ้นซากได้ ง่ายสุดในสามโลกก็คือขอบคุณ ความโกรธ ความโลภหลง กลัว ความไม่พอใจไม่สมหวัง หงุดหงิดใจนี่แหละ ไม่ต้องคิดเยอะเลย รู้แค่ว่าคู่กรณีกรรม เขาคือตัวเราเอง มารับบท เพื่อทำให้เราเกิดอารมณ์ เพื่อล้างมันออกมาซะ เขาจึงเสียสละมาเล่นบทที่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นนัก เขาไม่อยากโดนใครมาเกลียดมาว่าหรอก เปลี่ยนจากไม่พอใจเขา เป็นสงสารจิตวิญญาณเขาไปเลยคงจะดีไม่น้อย นั้นเราก็มารอชมใครจะเป็นผู้กล้าหาญ เป็นยอดคนที่สามารถทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากกันเถอะ จะมีใครกันบ้าง แล้วจะมีฉันเป็นหนึ่งในคนนั้นไหม เนาะเธอเลือกสิ เธอเลือกได้ ขอบคุณ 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 ด้วยรักผมนพอัศวะ วันที่ 9/3 2024